สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาสอนเพิ่มแป้นพิมพ์คีย์บอร์ดภาษาจีนแบบ handwriting นะคะ อันดับแรกนะคะให้เพื่อนๆไปที่ตั้งค่านะคะ จากนั้นกดปุ่ม general นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมานะคะ จะมีคำว่า Keyboard นะคะ ให้กดปุ่ม Keyboard เข้าไป แล้วก็กด Keyboard อีกครั้งหนึ่งนะคะ จากนั้นทำการเลือกเพิ่มคีย์บอร์ดนะคะ แล้วก็ทำการค้นหาภาษาจีนนะคะ ซึ่งภาษาจีนจะมีทั้งแบบตัวเต็มแล้วก็ตัวย่อนะคะ ก็แล้วแต่ใครถนัดนะคะ พอเลือกขึ้นมานะคะ ก็จะมีแป้นพิมพ์หลากหลายแบบนะคะ เราก็จะขอแนะนำให้เลือกแบบ พินอิน แล้วก็ handwriting ก็คือแบบเขียนมือนะคะ ติ๊ก 2 อันเลย จากนั้นนะคะก็กดปุ่ม edit ได้เลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังจะมีขีด3ขีดนะคะ ซึ่งเป็นขีดสำหรับการเรียงลำดับแป้นพิมพ์นะคะ แล้วก็กดดันได้เลยค่ะ เราลองมาทดสอบคีย์บอร์ดของเราดูนะคะ พอตอนเลือกเปลี่ยนภาษาเนี่ย มันก็จะเรียงตามลำดับที่เราเลือกไว้เมื่อสักครู่นะคะ เรามาลองเขียน handwriting ดูนะคะ ตัว handwriting เนี่ย เราสามารถเขียนยึกยือได้เลยนะคะ เต็มที่เลย มันก็จะพอเดาออกจากลายมือที่เราเขียนดูนะคะ พอเขียนเสร็จก็จะต้องเลือกด้วยนะคะ ว่าจะเอาตัวไหนอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะปรากฏขึ้นมาให้ด้านบน เดี๋ยวเรามาลองแป้นพิมพ์พินอินดูบ้างนะคะ แล้วก็เลือกไปที่พินอินได้เลย แล้วก็สามารถพิมพ์อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ เราจะพิมพ์คำว่า วอไอหนี่ ก็จะเป็นตัว W O A I แล้วก็ N I นะคะ จากนั้นนะคะ เราลองกลับมาที่ Keyboard Setting อีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากได้ภาษาจีนเข้ามาในคีย์บอร์ดแล้วนะคะ ก็ให้สไลด์ไปทางด้านซ้ายมือเลยค่ะ แล้วก็เลือกตัวคำว่า delete สีแดงขึ้นมานะคะ หรือเราจะกดปุ่ม edit ด้านมุมบนขวานะคะ แล้วก็กดลบด้านหน้านะคะ แล้วก็เลือกคำว่า delete ได้เลยค่ะ คีย์บอร์ดตัวนั้นก็จะหายไปจากคีย์บอร์ดของเรานะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากจะเพิ่มอีกก็กด add new keyboard ได้ปกติเลยค่ะ ง่ายๆไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ